โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
อย่าทิ้ง
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
อย่าทิ้ง อย่าทิ้ง ทิ้งแล้วจะสกปรก
ทิ้งแล้วสกปรก
ถ้าเราเห็นมันรก
ถ้าไม่เห็นมันรก
ต้องเก็บต้องเก็บ
ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บ
ต้องเก็บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่รักทุกคนสวัสดีค่ะแม่เต้จ้า
แล้วก็ รักทุกคน สวัสดีค่ะแม่ตุ๊ก
อื ม สัปดาห์นี้เราเจอกับเด็กๆแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะหน่วยนี้หน่วยอะไรจ๊ะ
หน่วยโรงเรียนแสนรักค่ะ
หน่วยโรงเรียนแสนรักนะคะ เมื่อวันที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ วันที่หนึ่ง
เราเรียนเรื่อง
บุคคลในโรงเรียนค่ะ
บุคคลในโรงเรียนไหนลองตอบให้แม่ชื่นใจใช่มีใครบ้างนะ
ใช่
มีใครบ้างนะ
ก็มีผู้อำนวยการก็คุณครู
ผู้อำนวยการโอ้เยี่ยมค่ะคุณครูใครอีกนะ
พี่เลี้ยง
ใครอีกนะ
ภารโรง
ใครอีก
แม่ครัวแล้วก็นักเรียนค่ะ
แล้วก็ นักเรียน วันที่สองแล้วคะแม่เต้จ๋า
วันที่สองหน้าที่ของครูและก็นักเรียนค่ะ
หน้าที่ของครูทำอะไรคะสอนหนังสือ
สือ
นักเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นักเรียนล่ะคะมีหน้าที่
ก็ เรียนหนังสือ
แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยใช่ไหมคะแม่เต้จ๋าวันที่สาม
ใช่ค่ะ ก็เรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ
สิ่งแวดล้อมเครื่องเล่นในสนามของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เล่นให้ปลอดภัยแล้วก็ถูกวิธี
ถูกวิธีค่ะ
ส่วนวันที่สี่นะคะแม่เต้จ๋า
วันที่สี่วันที่สี่ก็คือสถานที่ต่างๆในโรงเรียนค่ะ
เออห้องเรียนต่างๆใช่ไหมคะห้องต่างๆนะคะก็มีห้องอะไรนะ
ห้องเรียน ห้องเรียน
ห้องเรียน
ห้องสมุด
ห้องสมุด
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
โรงอาหาร
โรงอาหารแล้วก็ห้อง
และก็ห้องธุรการ
ห้องธุรการนะคะแล้วก็นี่วันนี้วันที่ห้าอืมเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรคะแม่เต้จ๋า
วันที่ห้าค่ะ เรื่องข้อปฏิบัติในโรงเรียนค่ะใช่ค่ะ
แล้วข้อปฏิบัติในโรงเรียนนะคะ การปฏิบัติตนเพื่อการอยู่รวมกันในโรงเรียนคืออะไรคะแม่เต้
ก็คือการปฏิบัติตามกฎ
ตามกฎ ข้อบังคับใช่ไหมคะของโรงเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะ ของโรงเรียน
ใช่ไหมคะแล้วก็มีการมีน้ำใจต่อกันนะคะรักกันด้วยใช่ไหมคะเอ๊ะโรงเรียนมีกฎระเบียบข้อบังคับให้ทุกคนเนี่ยนะคะปฏิบัติเพื่ออยู่รวมกันอย่างมีความสุข
น้ำใจ ความสุข
เช่นอะไรบ้างนะ
เช่น
เช่นอะไรคะ
การไม่วิ่งค่ะ
โอ้ไม่วิ่งไม่วิ่งในห้องเรียนใช่ไหมคะถ้าวิ่งเนี่ยจะทำให้เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะเราก็เดินไปเป็นแถวใช่ไหมคะเวลาไปทานอาหาร
ไม่วิ่งในห้องเรียน ใช่ค่ะ อุบัติเห ตุ ใช่ค่ะ อาหาร
เราก็มีระเบียบเดินกันเป็นแถวนะคะถึงจะเรียบร้อยเอ๊ะแล้วอะไรคะ
วินัย ใช่ แล้วก็ ทิ้งขยะให้ถูกที่ใช่
ทิ้งขยะ อืมเวลาทานขนมทานอะไรเสร็จแล้วนะคะแต่ละห้องนะคะ
ก็จะมีถังขยะ
มีถังขยะ เราก็ต้องนำไปทิ้งที่ถังขยะกล่องนมก็เหมือนกันนะคะต้องทิ้งที่ถังขยะเวลาดื่มหมดแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ส่งเสียงดังนะคะไม่ส่งเสียงดังนะเพราะว่าเอ๊ะทำไมไม่ส่งเสียงดังนะ
ถังขยะ ค่ะ ก็ ไม่ส่งเสียงดัง ให้
รบกวนเพื่อนนะคะบาง บางห้องอ่ะเขายังเรียนอยู่เราวิ่งส่งเสียงดังได้ไหมคะแม่เต้จ๋า
ใช่ ไม่ได้ค่ะ
อืมเราก็ไม่ส่งเสียงดังกั่นนะคะ
ใช
ถึงจะเป็นเด็กที่เรียบร้อยน่ารักของโรงเรียนของเราใช่ไหมคะแม่เต้จ๋า
ร้อย ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วก็วันเนี้ยเด็กๆก็ได้ทราบแล้วก็วันที่หนึ่งเรียนเรื่องอะไรวันที่สองที่สามที่สี่แล้วก็วันที่ห้าเด็กๆได้ความรู้จากหน่วยโรงเรียนแสนรักนะคะในสัปดาห์นี้นะคะแม่เต้จ๋าแล้วก็แม่เต้จะมีอะไรให้เด็กๆได้ทำกันเนาะ
ที่สองอะไร ใช่ค่ะ อืมวันนี้เมเต้ก็จะมีใบงานด้วย
ใบงานว้าย
โรงเรียนแสนรักให้เด็กๆระบายสีและโยงเส้น
เอ๊ะ
อย่างเช่น ภาพแรกเลย
ภาพนี้ภาพอะไรคะ ภาพนี้ภาพอะไรคะ
ใครสอนเด็กในโรงเรียน
ใครคะใคร
อ่ะก็คือ
ครู
คุณครู
เด็กๆก็ลากมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนี่คุณครูใช่ไหมแม่เต้
ใช่ค่ะแล้วก็ภาพที่สองก็คือ
อื มแล้วอะไรคะ
ดูแลเด็กในโรงเรียน ก็คือพี่เลี้ยง
อืม ดูแลความสะดวกให้กับเด็กๆใช่ไหมคะคือพี่เลี้ยงแล้วก็โยงมาหาคำว่าพี่เลี้ยง
ใช่ค่ะ พี่เลี้ยง
ต่อไปอะไรคะแม่เต้
ก็ภาพที่สามก็คือดูแลความสะอาดในโรงเรียนก็คือ
อืมใครนะพาโรงก็โยงมาเสร็จแล้วทำไมคะระบายสีด้วย
เอพานโรง โยงเสร็จแล้วก็ระบายสีแล้วก็เอามาส่งนะคะ
อืม อ่าแล้วก็การบ้านของแม่เต้เสร็จแล้วก็มีของ
ใช่ค่ะ
teacher ด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันมากับ
ใช่ใช่ค่ะ
teacher เลยค่ะ
Okay, time for our homework today activities. We will be doing the last page of our book.
อื ม
We have here the puppy or the baby dogs, and they need to go to their mother. The mother has their food.
อืม
Find the way going to their mom.
อืม
Up to you, which way do you think the babies will gonna take going to their mother? Color the picture, write the name, and class K one.
อ๋อทำยังไงคะหิวอาหารนะคะเด็กๆหิวอาหารหิวอาหารให้มาหาแม่นักเรียนก็นำทางเลยลากยังไงลากยังไงเนี่ยให้มาหาอาหารเอ๊ะลากได้ไหมคะลากได้เสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะแล้วก็ระบายสีให้แม่ด้วยนะจ๊ะแล้วค่ะ
Okay, that's our homework. Do not forget to like, subscribe, then follow the page. Time to say goodbye. Bye-bye.